เอากลับไปด้วย เออ กัด เอากลับมาด้วย โอ้โห ได้ของเล่นใหม่แล้วก็เดินเล่นเลยนะเนี่ย ชิต้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม หลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปว่าผมจะทำการแจ้งไปที่ YouTube ให้ลบคลิปของคนที่ดูดคลิปผมไปนะผม เมื่อเช้าผมได้ทำการแจ้งไปที่ YouTube แล้ว แล้วก็ดูเช็คดูนะครับ มีคลิปที่ผมแจ้งลบไปตอนนี้ประมาณ สี่สิบ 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 คลิปนะครับผม จากเดิมที่มีอยู่ หนึ่งร้อย กะว่าเดี๋ยวล็อตแรกนี่คือจะลบคลิปของช่องที่เหมือนกับว่าทำเล่นๆนะ เอฟ ซี มันจะมีบางช่องนะครับผมที่เขาเปิดช่องแล้วคนยอดติดตามประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อย คน แล้วก็มาดูดคลิปของช่องของผมเนี่ยเอาไปลง ลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีการแจ้งเตือนมาที่ช่องของผม ผมจะทำการแจ้งไปที่ YouTube ให้ลบคลิปของกลุ่มนี้ก่อน ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ได้นั่งดูประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กว่าคลิปนะครับ จากร้อยคลิป ก็หลังจากที่แจ้งไปเมื่อเช้า ช่วงสายๆประมาณช่วงตอนเที่ยงเนี่ย เขาก็เลยบอกว่า YouTube มีอีเมลแจ้งกลับมา บอกว่าตามที่เราได้ส่งคำขอให้ลบคลิปดังกล่าวไปนั้นนะครับผม เขาได้แจ้งให้กลุ่ม YouTube เหล่านั้นแล้ว ว่ามีเวลา เจ็ด วัน ในการที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปนี้ หนึ่ง คือก็ไม่ต้องทำอะไรเลย รอให้ YouTube ลบเอง อันนี้บางคนอาจจะ บางคนก็ไม่ได้เข้ามาเช็คเมล แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้นะ เอฟ ซี บางคนไม่ไม่เช็คเมล ไม่เห็นอีเมลตัวนี้เนี่ย หลังจากนี้ เจ็ด วัน YouTube จะลบเอง แต่ถ้า YouTube ลบเองเนี่ย มันจะโดนติด ติดเขาเรียกติดเหลือง ติดเหลืองไปที่สถานะของช่อง ถ้า สาม ครั้งนี่ก็ช่องอาจจะโดนลบได้ อันที่สองคือเขาอาจจะติดต่อมาที่ผมก็ได้ว่าขอให้ยกเลิกคำขอนี้ อันที่สามก็คือ หลังจากที่เขาได้รับอีเมลเสร็จ เขาเห็นว่าผมเตือนตัวไหน เขาก็อาจจะลบคลิปออกไป ซึ่งการลบคลิปออกเองเนี่ย จะเป็นข้อดีก็คือ จะหลีกเลี่ยงการโดนติดเหลืองช่องโดน ติดเหลืองเนี่ยจะเป็นการหลีกเลี่ยงได้ เอาเป็นว่าที่ผมมาทำคลิปตอนนี้นะครับผมผมแจ้งสถานะอัปเดตว่าใครที่เอาคลิปผมไปในตอนนี้ ให้ไปดูอีเมลด้วยนะครับให้ไปดูอีเมลด้วยว่ามันมีอีเมลให้ลบคลิปอะไรไหม เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ไปเจ็ดวัน มันจะลบเองพอลบเองแล้วช่องของท่านเนี่ยอาจจะโดนประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ได้ คือไม่อยากให้เพื่อนโดนหลังจากนี้เจ็ดวัน เพราะมันก็มีหลายคนนะ เอฟ ซี บางคนก็เป็นช่องเขาเรียกว่า ช่อง เพื่อนเพื่อนกันช่อง เอฟ ซี กันอะไรประมาณเนี้ยเขาเอาไป เขาก็กล่าวว่าเอาไปทำแล้วมันก็ เหมือนกับเผยแพร่ให้เราอะไรประมาณเนี้ยแต่มันเป็นการดูดที่ YouTube มองเห็นแล้วว่ามันการมันเป็นการ ทำซ้ำนะครับคอนเทนต์ที่ทำซ้ำ ซึ่งหลังบ้านผมเนี่ยมัน ผมเคยลบไปรอบนึงเมื่อก่อนผมจะลบประมาณครึ่งปีหนึ่งครั้ง เพราะมันเยอะมาก เอฟ ซี ในช่วงพีคแรกๆเนี่ยโอ้โห สองสามร้อยคลิป เอฟ ซี ผมก็ทยอยทยอยลบบางช่องมาใหม่ๆ คือคิดว่าเขาทำเล่นๆผมก็ ประกาศเตือนไปแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มาทำคลิป พอหลังๆมามันก็เริ่มสะสมขึ้นสะสมขึ้นปีนี้เริ่มเยอะขึ้นประมาณเป็นร้อยแล้ว ก็ไม่อยากจะให้มันมี แจ้งเตือนจาก YouTube มาที่ช่องผม นะครับว่ามีคนคัดลอก คลิปของเราไป แล้วก็ให้เรากระทำอย่างหนึ่งอย่างใด กับคลิปพวกนี้ไหมอะไรประมาณนี้ ผมก็อยากจะเคลียร์ให้มันออกไปเรื่อยๆอย่างน้อยให้มันอยู่สักเหลือแค่สัก สิบยี่สิบคลิปก็ยังดีนะครับอย่างน้อย สำหรับบางคนที่แบบว่าเป็นคลิปที่เคยคุยกันว่าโอเค ให้เขาเอาไปได้นะครับอย่างคลิป ที่มีการบินโดรนกับกับบางช่อง แล้วก็มีคลิปลำบางคลิปอะไรประมาณนี้ที่เราเคยเขาเคยขอเราไว้เราก็ให้เขาได้แต่ว่าไม่อยากให้มันเยอะเป็นร้อยคลิปแบบว่าใครก็ไม่รู้เอาไป มันเยอะเกินไปใน เอฟ ซี บางทีเราไม่รู้ว่าช่องนั้นช่องนี้เป็นเป็นช่องไหนเนี่ยเขาดูดออกไปเยอะๆเยอะแยะ ดูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ YouTube เขาก็แจ้งมานะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ย มันก็อาจจะมีผลเหมือนของที่พี่ไทยบ้านนอก ที่ได้ เล่าให้ผมฟังนะครับจนแกต้องมา เขาเรียกว่ามาเคลียร์ช่อง ก็ใครที่ฟังดู คลิปนี้นะผมได้มาดูคลิปนี้ อยากให้ไปเช็คอีเมลด้วย เอฟ ซี ยูทูบเบอร์เพื่อนๆกันทั้งหลายนะครับผมใครที่เคยเอาคลิปผมไปเนี่ย ให้ไปดูหลังบ้านนะครับผม ให้ไปดูว่ามันมีอีเมลไหมถ้ามีก็ลบไปตามนั้นเพราะอันนี้เป็นแค่การ แจ้งไปแต่ไม่ได้เป็นการ แบบว่า เหมือนโจมตีเพื่อที่จะให้ช่องโดนติดเหลืองติดส้มติดแดงนะครับไม่ใช่อย่างนั้น ผมแค่อยากจะเคลียร์ ตรงหลังบ้านออกแค่นั้นเอง อยากให้เพื่อนๆที่เอาคลิปไปก็ไปเช็คอีเมลนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เอาออก หลังจากนี้เจ็ดวันมันจะลบเอง พอลบเองเนี่ย ก็อย่างว่านะครับมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่อง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเตือนเพื่อนๆไว้ก่อน เพราะถ้าเกินไปผมทำอะไรไม่ได้แล้วนะ นะครับถ้าเกินไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านเคยโดนติดเหลืองติดแดงติดเหลืองติดส้มมาก่อน แล้วไม่ลบออกเนี่ยช่องอาจจะโดนปิดก็ได้ นะครับฉะนั้นรีบรีบไปดูอีเมลเพราะว่า มันเริ่มทยอยส่งไปแล้ว ผมแจ้งไปเมื่อเช้า แต่ตอนเที่ยงเหมือนเขาเขาทำครบแล้วนะครับเขาส่งอีเมลไปครบแล้ว ทั้งหมดสี่สิบกว่าช่องเอ้ยสี่สิบกว่าคลิป จะมีแค่บางคลิปผมจะไม่แจ้งไปนะครับเป็นคลิปที่เคยคุยกับเพื่อนไว้ว่าโอเคคลิปนี้ พี่เขาขอนะอะไรเงี้ยเป็นคลิปเหตุการณ์สำคัญผมก็โอเคผมก็เหมือนคุยกันได้อยู่นะว่าคลิปนี้เฉพาะคลิปนี้อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ Mayday Story สวัสดีครับ พาน้องเมย์มาตัดผมนะครับผม นี่พอดีว่า มาปล่อยน้องเมย์ระหว่างทางตัดผม อ่ะคือเปิด แน่ๆ
เออ โอ้
โอ้โหตัดผมใหม่พี่กลับมาถึงพอดีเลย
เออพอดีเลย
อืม นี่นะฮะตัดผมใหม่นะครับผม
คุณป้าเขาก็ไปรำนะ
ไหน
ที่ที่มาทำ
อ๋อ
กับพี่คุณป้า
เป็นนางรำ
เป็นเพื่อนกันใช่ เขาว่าหน้าคุ้นป้าเขาบอกว่าหน้าเขาก็คุ้นเราเราก็คุ้นคุณป้า
เออ พี่ก็บอกอยู่ว่า ให้ป้าคิดดีๆจ้าบอกทำไมหน้าคุณอย่างไรผมบอกป้าลองคิดดีๆสิครับว่าผมเป็นใครนะครับ
เหรอเขา
แกก็บอกเอ้ยคุ้นๆ สรุปว่าอ๋อรู้แล้วคือเคยไปรำที่ลานพ่อปู่นะผม เป็นไงบ้างผมผมใหม่ทรงผมใหม่เป็นไงบ้าง
เบามากเลย
อืม
เบาขึ้นอยู่
เบาขึ้นนะฮะ ระหว่างที่เมย์ตัดผมผมก็ไปซื้อ ตัว เอ่อฆ่าพยาธิให้น้องๆนี่
ไหนดูสิ อันนี้ยาฆ่าพยาธิใช่ปะ
ใช่กินตามน้ำหนัก
แล้วเห็บล่ะ
ฮะ
เห็บล่ะ ยาฆ่าเห็บล่ะ
เนี่ยกินยาฆ่าเห็บอ๋อยาฆ่าพยาธิเออลืม
เอ้า มันจะมีค่าเห็บที่มันเป็นรสตับอะไรพวกนี้อยู่
อันนี้ฆ่าอะไร
อันนี้ฆ่าพยาธิ
อ๋อ
ไม่ใช่เห็บ
อ่ะลืมแล้วทีนี้ จะกลับไปไหมหรือว่ายังไง
อืมสั่งมาก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินยาฆ่าเห็บไปก่อน
ไม่ใช่เห็บอันนี้พยาธิ
อ่ากินยาฆ่าพยาธิไปก่อน
ยาถ่ายพยาธิ ภารกิจยัดไส้ อันนี้ยา ยาฆ่าพยาธินะคะ
แล้วก็เป็นพวก เห็บ หมัดอะไรประมาณเนี้ย
เห็บหมัดนิดเดียวแต่ว่าถ้าหมัดจริงๆอ่ะต้องไปซื้อเพิ่ม
อืม ไปซื้อที่วานอนมานะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้ ก็เหลือยี่ห้อเดียว
ไว้
เพื่อนบอกว่ายี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งน่ะคือกินเม็ดเดียวแล้วก็ เอ่อ
ยัดยัด
นี่นะครับ
ยัดไป
ยัดเป็นดวงตาเลย
ยัดเข้าไป
<laughs> อีกยี่ห้อหนึ่งน่ะ เอ่อหมด
มาดูนะคะว่าเขาจะกินไหม
ก็เลยได้ใช้ยี่ห้อนี้
กีต้า
เออชีต้า
ไส้กรอกไส้กรอกไง
ไส้กรอกเออกินเข้าไป
ไส้กรอกที่เธอเคยกินน่ะ
กินเข้าไปเลย สรุปว่ากินนะ เอฟ ซี อ้าว ทำไม ทำไมถึงคายออกล่ะปกติจะซวบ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  โอเคได้ละหนึ่งตัว
อ้าว
<laughs> ปกติน้องเขาจะไม่กินอย่างนี้นะเขาจะกินแล้วก็กินครบๆไปเลย
ง่วงง่วงอยู่
โอ้โห เลียปากเลย
โอ้
กระดิกหางดิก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 
อะให้รางวัลให้รางวัลอีกชิ้นหนึ่ง ในฐานะที่กิน กินได้แบบดี
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเพื่อนเข้ามาก่อน
ใช่ เดี๋ยวเมย์ก็จะทำการ ยัด ยัดไส้ ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรียกเพื่อน จะได้ยินไหมเนาะ
หลับอยู่หรือเปล่า ก็จะยัดเข้าไปนะคะ
อาจจะหลับเพราะว่าวันนี้อากาศดีน่านอน
โอ้โหยัดเนียนมากไม่เห็นเลย ยัด
ต้องสงสัยต้องเดินไป ปากแปร
อื้อหือ
ชูก้า นี่
เนี่ย เอ้าทำไมรู้ล่ะ
ทำไมไม่กินอ่ะ
ไส้กรอกนี่
เออกินเข้าไป แปลกมากเลย
ลาเต้มา
แต่ว่า กระดิกหงกระดิกหางอยู่นะ
เฮ้ยลาเต้กินดี
ลาเต้นี่กินทุกอย่างแล้วก็นิ่ง เริ่มนิ่งแล้ว
อ้าว
เอ๊ะ
เอ๊ะเหมือนฉันได้กลิ่นบางอย่าง
เอ๊ะ อะไรอยู่ <laughs> อะไรเข้าไปในฟาง
อันนี้เรื่องของบักแปร
เออ
ชีต้ากินแล้ว เดี๋ยวก็หายค่ะ
ชูก้ากินแล้ว
เดี๋ยวปากแปรนี่ต้องไปหาปากแปรให้เจออะพี่เหน่งภารกิจตามหาปากแปร
ตามหาปากแปรนะครับหนึ่ง
ไปเลยไปเสิร์ฟถึงที่เลย
ปากแปรอยู่ไหน
แต่ตอนให้อะต้องระวังชีต้าชีต้า
ชีต้าสวบทุกอย่าง ชูก้ากินแล้ว อ้าว ไปไหน โอ้โห